ติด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 
อ๋อน่ะเอ้ยระวังระวังระวังมันลัสมา
รอรอรอโฮก่อนโฮก่อน
ไม่ดินหอม
ฟูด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 นอตเวนนอตเวนมาทุบทุบประตู ทุบทุบโอซีเลยโอซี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 
มันดิดนอนแล้ว
โอซีโอซีโอซี มันแทนนะระวังนะทุบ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 รอรอผมอาจจะปูนเกตก่อนนะรอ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 ปูนเกตปูนเกตปูนเกตหน้าประตูใน5 4 3น้องปูนเกตมาปูนเกตมาปูนเกตมา ถอยมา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 รอรอรับรอรับรอรับ รอรับรอรับรอรับสเปซออกสเปซออกรอรับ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 ระวังรอรอรอรับบอมรอรับบอมเห็นบอมปะรอรอก่อนรอก่อน รอเดมอนรับบอมนะ
จูขึ้นสาม
ทุบต่อทุบต่อทุบต่อ
เข้าเข้าเข้า
รับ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 
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
รับบอมมาดิรับบอมหน่อยทุบต่อทุบต่อทุบต่อ
เปิดบอล
รอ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 
รับรับรับ
รอรอรอรับรับรับรอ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 ตีสองตีสองเพอร์มาเพอร์มาเพอร์มาเอ็นเกตหน้าประตูใน5 4 3เพอร์มาต่อมาต่อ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 สวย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 โหไว้โหไว้รอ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 ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งเอ็นเกตซ้ำหน้าประตูใน5 4 3 2ตีหนึ่งตีหนึ่งดรอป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 
นี่น้องเห็นบอมเลย
โหไว้โหไว้โหไว้ตีข้างในออกด้วยระวังระวังระวัง
จะมาบอมจะมา
ระวังบอมรับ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 หน่อยรับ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 บอมหน่อยรับบอมหน่อยโหไว้โหไว้ ระวัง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 โหไว้ใครตายลิเกียมาเลยโหไว้โหไว้ ทุบต่อทุบต่อทุบต่อ เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวท
สองแล้วถอย
เอาเวทมาทุบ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 มาทุบประตูข้างนอกก่อนทุบประตูข้างนอกก่อนมาทุบอีกตัวนึงก่อนออกมา
เฮ้ยเมื่อกี้
ทุบต่อทุบต่อทุบต่อ
ท็อปกับคุณไอเชเวตตายเหรอ
ระวังบอมกันดีๆนะเว้ย
พระหายไปสอง
พระหายไปสองนะ
โหก่อนโหก่อนโหก่อน รอรอ รอรอรอเสาอีทมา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 ออกไปเล่นข้างนอกก่อนดีกว่า รอพามาเติมละ เสาอีทมาเสาอีทมา ออกมา
บอมเนี่ย
เอาบอมมันมองบอมมันมอง
เสาอีทมาเสาอีทมาออกมาดิออกมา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 ก่อนออกมาก่อน
แล้ว
ลงเสามาลงเสามา ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา
ระวังรับ
เดินเวทมาเดินเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมา ออกเวทมาออกเวท
ไม่มีจีเอไม่มีจีเอไม่รับได้รับได้
นอตเวทมานอตเวท
แคนอาเคนอ่ะ
เมื่อกี้มีคนเปิดเดมอนกับผม
ไม่มีวันแฮนแต่มีนี่เดี๋ยว พี่ไม่เห็นคอเลยพี่ได้คอเดมอนมันอ่ะ
อ๋อกูคอไม่ได้ยินเหรอกูเปิดอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ได้ยิน
กินยาอ่ะ
ไม่มีใครได้ยินปะ
ไม่ได้ยินกูพวกมึงมิวกูแล้ว
นอตดีนอตดีนอตดีระวังระวังระวังนอตดีมาก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนลิกแกถึงไหนเลยถึงเมซ่ายัง
เข้า
นาทีกันนาที
เข้าบัฟแล้ว
บอมมอง
บอมเข้า
สวีระวัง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 ดินมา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 
โอ้โหตายไป
เดินเวทมาหกเดินเวทมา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 คุณเกตเวทคุณเกตเวทตัวใน5 4 3คุณเกตเวทมาตัวเดียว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 
หาบอมหาบอม
เอาตายเอาตายหน่อยโหไว้โหไว้
บอมสแต็กบอมแตกเวทบอมแตกเวทบอมแตก
โหไว้โหไว้โหไว้ระวังบอมระวังบอมโหไว้โหไว้ โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน
แทงไปแล้วเมื่อกี้
บอมมันแทงเข้าไปแล้วบอมแทงเข้าไปแล้ว
ทุบต่อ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  ทุบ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 ระวังนะสเปซหน่อยข้างหน้าประตูระวังระวังระวังรับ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 ตีสองตีสองตีสองชาโลหน้าประตูใน5 4 3ตีสองตีสองชาโลมาโหไว้โหไว้โหไว้ รอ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 ระวังบอมระวังรับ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 
สวยสวยสวย
รับหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยฮิวรับฮิวรับรอรอรอตีหนึ่ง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 ตีหนึ่งตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอก่อน
จะมีแล้วมัน
โอ้ไว้โอ้ไว้ รอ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 ตีหนึ่ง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 ชาโลหน้าประตูในห้า สี่
มันลุกมันลุก
สามสองตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลมาเคาน์เตอร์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 มา โอ้ไว้โอ้ไว้โอ้ไว้
ยัง
ที่หา
ทุบต่อทุบต่อใครไม่มีหัวแข็งถอยถอยไปก่อนนะใครไม่มีหัวแข็งถอยไปก่อน
บอมอยู่
รอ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 มันมาเป๊ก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 รอรอรอ
บอมอยู่เวท
เออบอมยัดไปเวทแล้ว
ระวัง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  ระวังระวังทุบต่อทุบต่อรอเดมอนรับบอมได้ดิโอ้โหอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวผมดูให้ว่าอยู่ไหน
หาที่สองเลยคนที่ ที่หนึ่งละสองคนเนี่ย
สามเลยสามเลยสาม
ละสามเหรอเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวท
บอมอยู่ประตูซ้าย
เดินเวทมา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 เดินเวทเดินเวท เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทยาตามยาตีกันตีกันระวังระวังเสาอีทระวังเสาอีทตีกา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 
ระวังระวังตรง
ตีกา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 
บอกเขาบอกเขา
ตีกาตีการะวังบอมระวังบอม
สแต็กแล้วสแต็กแล้ว
โอ้ไว้โอ้ไว้โอ้ไว้รอรับรอรับบอมรอรับบอมรอรับบอม
สแต็ก
ไว้รับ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 บอมหน่อยรับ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 เดมอนเดมอนเดมอนรับหน่อยเดมอนรับหน่อยเดมอนรับหน่อย
สวย
ฮิวฮิวรับฮิวรับฮิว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 ก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้เจ็บว่ะการจูแล้วน่ะรอก่อนรอก่อน รอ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 ฮิวฮิวฮิวเพื่อนหน่อยฮิวเพื่อนหน่อยเสาอีทมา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 ตีสองชาโลเสาอีทในห้าสี่สามสองตีสองตีสองชาโลมาโอ้ไว้โอ้ไว้ระวังระวังระวังมันเคาน์เตอร์ระวังมันเคาน์เตอร์ระวังสเปซหน่อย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 ตีหนึ่งมองหน้าประตูในห้าสี่สามสองตีหนึ่งตีหนึ่งหน้าประตูดับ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 สเปซออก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 สเปซสเปซนอตอีทมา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 ตีข้างในออกตีข้างในออกรับรับรับ
บอมจะแทงแล้ว
รับรับรับนอนออกนอตอีทมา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 ระวังบอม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 ตีข้างในออกตีข้างในออกรอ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 
บอม
โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน
บอมอยู่กลาง
รอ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  โหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้โหโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนนะโหไว้ก่อน
บอมบอมไปเข้าบอมเข้าบอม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 
บอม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 มาสวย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 พูดรอรอรอเดินเวทมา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 กดรองเท้าดิกดรองเท้าเข้ามากดรองเท้าเข้ามาเดินเวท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 มาแล้วมองเวทเวทชาโลในห้าสี่สามเราเวทเวทชาโลมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอ๋อเอาตายตายเออสวยโหไว้โหไว้สเปซออกสเปซออกสเปซไว้สเปซไว้คิดน็อตไว้คิดน็อตไว้คิดน็อตไว้ก่อนน็อตไว้ก่อนตีข้างในออกเรื่อยๆพี่ตีข้างในออกเรื่อยๆรอรอรอบอมรอบอมรอ สวยสวยสวยตีข้างในออกแข็งอ่ะตะเวจะตายแล้วกดอีไปเลยใครมีดรอปดรอปดรอปเลยดรอปเลยดรอปเลยเดินขึ้นนอนมาระวังระวังรอรับรอรับเดินขึ้นนอนหน่อยเดินขึ้นนอนหน่อยรอรอก่อนพี่รอก่อน รอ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  ตะเวมาทุบทุบทุบประตูตะเวหน่อยทุบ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  ทุบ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 ต่อทุบต่อทุบต่อ รอรอรอ
บอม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 
รอรอรอ รอรับบอมนะรอรับบอมนะ
บอมสแต็ก
ใครไม่มีอะไรไปยืนกินน็อตก็ได้พี่รอรอก่อนรอก่อนผมตั้งเอ็กเกตค่อยค่อยวิ่งมา ระวังระวัง ทุบทุบต่อทุบต่อทุบต่อ ทุบไว้ทุบไว้ทุบไว้ รอรอรอ ผมอาจจะเป็นปูนเกตอย่างเดียวนะรอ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 รับรอรับรอรับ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 
ผมเข้าสวย
เดินนอนอีไปก่อนนอนอีไปก่อนมันหัวเลียมันน่าจะมีเกียร์หนึ่งรอรอรอ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนใครไม่มีคอแข็งอ่ะถอยถอยมาเลยใครมีคอแข็งอ่ะทุบทุบทุบต่อทุบต่อเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาใครไม่มีคอแข็งอ่ะ ถอยออกมานะใครมีคอแข็งทุบทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อน รอรอรอมันไม่รู้รอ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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เวทเคาน์เตอร์เวทใน5 4 3 2 1เคาน์เตอร์เวทมาเคาน์เตอร์เวทมาเคาน์เตอร์เวทมาโหไว้โหไว้ไว้
บอม
ทุบต่อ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 10%รอรอรับรอรับบอมรอรับบอม รอรับบอมเดินน้องมาก่อนเดินน้องมาก่อนอย่าเพิ่งเดินเข้าอย่าเพิ่งเดินเข้าอย่าเพิ่งเดินเข้ารับบอมรับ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 มารับมารับมาเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมา เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาเสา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 อีมาตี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  ตีการหน่อยตีการหน่อยตีการหน่อยรอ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  โหไว้โหไว้โหไว้มาฮิวรับหน่อยมาฮิวรับมาก่อนฮิวรับมาก่อนรอรอรอฮิวฮิวตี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 การก่อนตีการก่อนแกการ QW ไว้ QW ไว้ระวังระวังระวังรับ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 สวยมากสวยมากสวยมาก QW การก่อน QW การก่อน
อยู่นอตเวสเราบอม
รอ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 
จะเข้าหลังบอมจะเข้าหลัง
รอรอรอ
ไอ้นกเอาหลังเอาหลังได้
หลังหลังไหนอะหลังตรงไหน
นอตเวสนอตเวส
นอตเวสมานอตเวสมารอรอรอลงเสามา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 เอ้ยโอ้โหเราไปดูอะไรกันหมดอะให้เพื่อนที่ดูได้ไปช่วยดิใครทำที่อะไรไม่ได้ไม่ต้องไปดูโหไว้โหไว้โหไว้รอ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 เอ็งเกตรอรอรับรอรับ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 เดินเวสมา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 ตีสองรับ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 ฟูนเกตน็อตฟูนเกตน็อตใน5 4 3 2ฟูนเกตน็อตมาเอาตีบอมตีบอมตีบอมเดินเวสมาเดินเวสมาถ่าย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 เวสมาเร็ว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 มันไม่ใช่คอมบูถ่ายเวสมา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 ดิถ่ายเวสมาตีบอมก่อนเดินเวสมาถ่ายเวสให้ได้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 ออกเวสมาออกเวสมาให้ได้ดิออกเวสมาให้ได้รับรับหน้าชกรับหน้าชกรับหน้าชกออกเวสมาให้ได้นอตอีทมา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 นอต